ปปส.ขานรับนโยบายใหม่ หนึ่งสามแปดหก ท่านแจ้งเราจับ
เคยเอาลงไปส่งไหม
เปิดปฏิบัติการเชิงรุกรวบทันควันผู้ค้าไอซ์สามรายย่านบางซื่อ
ก็ให้
การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากเบาะแสที่ประชาชนแจ้งผ่านสายด่วน
เลือกใช้ ตัว Grab Rider นะครับ
หนึ่งสามแปดหก เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ อินซี หนึ่งเก้า เข้าจับกุมผู้ต้องหาขณะกำลังส่งไอซ์ ห้า กรัม ก่อนขยายผลตรวจค้นห้องพัก พบซุกซ่อนเพิ่มอีกกว่า เจ็ดสิบ กรัมในกล่องขนม เตรียมส่งผ่านไรเดอร์ ยึดของกลางทั้งหมดไว้ดำเนินคดี นายอภิกิจ ชอโรจน์ประเสริฐ รองเลขาธิการปปส.ย้ำว่า ปฏิบัติการครั้งนี้คือการยืนยันคำมั่นว่าท่านแจ้งเราจับ ทุกข้อมูลที่ส่งเข้ามาจะถูกนำไปสู่การปฏิบัติการจริงอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด พร้อมรับรองความลับของผู้แจ้ง โดยปปส.ขอความร่วมมือประชาชนหากพบเบาะแสยาเสพติด
เคยเอาลงไปส่งไหม
แจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งสามแปดหก เพื่อร่วมกันแก้ปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทย
แต่เราก็เสพด้วยใช่ไหมฮะ คนนั้นเสพไหม
สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต